สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมจะมาไขข้อสงสัย ซึ่งยังไม่มีใครถามนะครับแต่คิดว่าหลายคนก็คงลังเลอยู่คงสงสัยอยู่เหมือนกันกับคำถามที่ว่าปูนขาวมันฆ่าเชื้อได้จริงหรือ อันที่จริงหลายคลิปวิดีโอที่ผมออกไปเนี่ยก็มีติดอยู่ในชื่อคลิปนะครับว่าปูนขาวปราบเชื้อรากำจัดเชื้อฆ่าเชื้อประมาณนี้แหละแต่มันฆ่าทางอ้อมนะครับไม่ได้บอกว่าฆ่าทางตรงนะปูนขาวก็คือวัตถุดิบอย่างหนึ่งที่ใช้ในการเกษตรนะครับ เป็นวัตถุดิบที่ได้จากการเผาหินปูนหรือแคลเซียมคาร์บอเนต โดยใช้ความร้อนสูงนะครับความร้อนตัวนี้มันก็ฆ่าเชื้อทุกอย่างในปูนขาวอยู่แล้วนะครับเผาโดยใช้ความร้อนสูงก็จะได้เป็นแคลเซียมออกไซด์นะครับเมื่อเย็นตัวลงและพรมน้ำให้ชุ่มปูนสุกก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำได้มาเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์ส่วนที่เป็นผงแห้งนี่แหละคือผงปูนขาวนะครับ และส่วนที่เป็นสารแขวนลอยก็คือน้ำปูนใสนั่นเอง นี่คือปูนขาวนะครับคือเขาผ่านกระบวนการโดยใช้ความร้อนสูงจึงไม่น่ามีเชื้อราหรือแบคทีเรียอะไรต่างๆอยู่ในปูนขาวนะครับปูนขาวจะมีค่า pH สูงกว่าวัสดุปูนทั่วไปโดยเฉพาะปูนมาร์ลและปูนโดโลไมต์นะครับเป็นปูนที่ใช้ในทางเกษตรเหมือนกันไม่ใช่ซีเมนต์ขาวนะครับไม่ใช่ปูนซีเมนต์ขาวไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์นะ ปูนขาวที่ใช้ในทางการเกษตรนะครับที่ผมพูดในคลิปนี้แล้วคำถามที่ว่าปูนขาวมันฆ่าเชื้อได้จริงหรืออันที่จริงไม่ใช่นะครับปูนขาวส่วนใหญ่นิยมใช้ปรับสภาพดินจากดินเป็นกรด ให้มีสภาพเป็นกลางถึงด่างนะครับใส่เยอะเกินไปก็เป็นด่างแก้ยากเหมือนกันนะผมมีตารางเปรียบเทียบค่า pH ให้ดูนะครับซึ่งค่า pH เนี่ยจะมีอยู่ระหว่าง1ถึง14นะครับ7คือเป็นค่ากลางๆส่วน6ลงมาถึง1เนี่ยจะเป็นกรดนะครับมีความเป็นกรดสูงต่ำขึ้นอยู่กับตัวเลขที่น้อยนะครับถ้าเกิน7ขึ้นไปถือว่ามีความเป็นด่างสูงต่ำก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขที่มากนะครับถ้าดินเป็นกรดสูงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะปรับด้วยปูนขาวนะครับก็คือเอาปูนขาวไปหว่านแล้วไถกลบ หรือหว่านหลังปลูกก็ได้นะครับอันนี้เราต้องรู้ค่า pH ของดินด้วยผมสรุปให้เลยก็แล้วกันอันที่จริงแล้วปูนขาวมันไม่ได้ฆ่าเชื้อนะครับ มันจะไปปรับสภาพดินปรับสภาพ pH ของดินปลูกของเรานะครับหรือไปหว่านลงสระก็ไปปรับสภาพน้ำที่เป็นกรดให้มีความเป็นด่างขึ้นมานิดนึงเพราะว่าในดินที่เป็นกรดเนี่ยมันจะมีกลุ่มจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่ก่อโรคนะครับจุลินทรีย์ที่ทนกรดเนี่ยมันจะมารวมตัวกันในสภาพดินที่เป็นกรดจุลินทรีย์พวกนี้เป็นตัวทำลายพืชโดยเฉพาะรากพืชนะครับสร้างความเสียหายให้กับพืช เป็นตัวก่อโรคการหว่านปูนขาวหรือการปรับ pH ให้มีความเหมาะสมด้วยวัสดุปูนเนี่ยมันจึงทำให้เป็นสภาวะที่เหมาะสมในการอาศัยอยู่ของจุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์มันจะไปทำลายจุลินทรีย์กลุ่มก่อโรคเองนะครับสภาพดินที่มีค่าความเป็นกรดด่างอยู่ระหว่าง 5.5 ถึง 6.5 คือมีความเป็นกรดอ่อนเนี่ยนักวิชาการเขาบอกว่าเป็นสภาพที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดและเหมาะสมในการอาศัยอยู่ของจุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์นะครับคือปูนขาวมันไม่ได้ไปฆ่าเชื้อ มันไปปรับสภาพแวดล้อม ปรับสภาวะตรงนั้นให้เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์ โดยเฉพาะพวกไรโซเบียมที่มีมากในพืชตระกูลถั่ว หรือรากพืชที่อยู่ในตระกูลถั่วนะครับ หรือไม่งั้นก็พวกเชื้อราไมคอไรซานะครับ พวกนี้จะเป็นเชื้อราที่มีประโยชน์สำหรับพืช ป้องกันรากเน่าโคนเน่า แต่ถ้าเราปล่อยให้ดินเป็นกรด ไม่ปรับปรุงบำรุงดินด้วยวัสดุปูนเนี่ย ดินมีความเป็นกรดสูง เชื้อรากลุ่มที่ไม่ดีก็จะเข้ามาอาศัย และมันยังไปทำลายพวกไรโซเบียมไมคอไรซาพวกนี้นะครับ ก็คือเชื้อรากลุ่มสร้างสรรค์นั่นเอง สรุปคือปูนขาวไม่ได้ฆ่าเชื้อนะครับ แต่เป็นวัสดุในการปรับปรุงบำรุงดิน ปรับคุณภาพน้ำให้มีค่า pH กลางๆ เหมาะสมในการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ กลุ่มสร้างสรรค์ เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นความรู้เสริมนำมาฝากกันนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ